สวัสดีครับครัวอีสานบ้านทุ่งครับ
ได้แล้ว
มื้อนี้มาใหม่ครับมาเบิ่งชุมนุมเรือครับเรือ
ได้ปลาเครื่องแล้ว
สี่ห้าหกลำครับ
ได้ปลา
ผู้ใดสิมานนี่ทั้งใส่มองทั้งวานแห
มาได้เร็วได้ไปยังมอง
ไปทางพุ่นนนไปทางพุ่นปลาถึงมองว่าคือคนดึง ไปทางอาโจ
ป้าป้าเดี๋ยวเบิ่งให้เยอะนี่แหละ
สงสัยเลยเพิ่นก็บ่ได้ดึงได้พุ่นเพิ่นก็อยู่พี่มองมองก็อยู่พี่โอ้เขามีกกหลัก ดึงกกหลักมันก็บ่อันนี้พี่ดอก
มันยังมันยังผิดปกติอยู่
เออ
ไอ้ครับวันนี้มากูเพิ่งมีเสียกก่อน
ถ้าเสือกอยู่เนี่ยข่อยมีอยู่ ฮะมันถือกี่เลี้ยนี่ถือกี่ใส่ แม่นบ่เยอะ
มึงแม่นแท้
อู้มองไงมองไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มองนี่ล้มหัวเด็กหน่อยตัวนี้ไหม นนนไปเรียบมองดิ
โอ้ดูดึงอยู่แต่ผุนว่าแต่ปลาอยู่ตั้งผุนออกเว้ยอู้ ไหน โอ้ยพี่
โอ้ยแม่ไป
มา
นนนนน
ไปเบิ่งเขาเถอะแม่
นนเร็ว
เร็วไปไปปลดเอา
เร็วไปก่อนได้ก่อนได้ครับวะ
ก่อนไปก่อนนะครับไปก่อนไปก่อน
โอ้ครับเบิ่งไปเบิ่งไปเบิ่งปลาตองไก่ใหญ่ถึงมองนะครับนี่
ปลาตัวนี้ดึงแห้งเห็นเว้ย
โอ้ยมันถือสูงเนาะ
ตัวปัญญาเลยแปะ
มันสองลูกนี่ว่ะ
นนไปพุ่นนน
น่าแย่ทำน่า
เออนั่นดิโอ้นั่นเด้ปลาไหม มันปลาบ่น่ะ
ป้าเลย
เร็วเร็ว
ที่บ่ขาดของเราบ่
ให้เรามาเอาเองกันเลยตัว
โอ้ปลาตองไก่โอ้ ปลาใหญ่ครับเอายกยกโชว์ยกโชว์โอ้ ปลาตองไก่ใหญ่
กล้วยเอง
อืม
อีก้อยตัวนี้เนาะ
หมานหมานหมาน
เนี่ยแน่ว่าฟอยไว้เนาะ
ให้ยกดูยกอีกดูลุง โอ้ ประมาณจักโลนี่ประมาณจักโลนี่
อะไรนี่
ตีละสอง
สองโลวะ
อืม
หมดเรือบานนี่
เอาปลดแล้วปลดแล้วโอ้ผู้ใดสนใจมาเอาด้วยครับยูซี่นี่ เพิ่นขายโลเท่าไหร่เนี่ย
บ่ฮู้นำเพิ่นดอกเด้อ เดี๋ยวปวดให้
อันนี้ก็เซียนครับเซียนอันนี้เซียนหยังดอกนี่เซียนตัดอ้อย
คือออกจาก
โอ้เซียนตัดอ้อยอะไรมาพายเรือนะมื้อนี้
โอ้ยมันหลายปลาอยู่นี่เดี๋ยว
สิ สิดูดออกได้
เดี๋ยวพอเอาอันนี้ เอาแหตัวนี้ออกแล้วมันสิได้
ดูได้บ่ได้ก็ดูบ่แม่นหากูบ่แม่นมองเขาดอก
จบไกลๆจบไกลๆดิ
อย่าเดือกแห้งเลยติน่ะ มันปวดบ่ได้
เพิ่นเอาถั่วตะตะไฟดึงม่อง
คนตื่นแหงหันเนาะมาถึงนี่
เออกระเทียเห็นปลาบึกใหญ่โตมันอยู่ในสระในหนองนี่บ่ได้เลย
ว่าข้าเกมมันมาปลดออกเห็นเรามาปลดเองวะ
โอ้ปลาใหญ่ปลาใหญ่พี่น้องปลาตองกาย
ถือไล่เลยวะ
ไป
ปุ่นต้นว่าเขาอีกปุ่น
นี่คนมานนี่เสือสีเขียวนี่ครับคนมานนี่
แม่น
ได้ ได้ได้จักโลแล้วมื้อนี้
อืมบ่ได้แล้วกำลังได้สี่ห้าโล
บ่คันได้กำลังได้ปลาตองกายนะ
อืม
นี่แห้งมานครับนี่ครับนี่แต่งตัวเซ็กซี่แห้งนี่
โอ้จะทายหูแห้งโถ
โอ้ เซ็กซี่แห้งพูด ดู
จะทายหูแห้งหลาย
ปลาเต็มถังแล้ว
ไอ้มองเขาป้องได้บ่ฮะ
ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ขอพ่อแค่นี้แหละครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปสิหามาลงให้พี่น้องบางอีกครับชมบรรยากาศลำน้ำชีครับนี่ สวยงามครับ ปลากระไร สัตว์ปลากระไรครับไก่ปลากระมี่กระแตกระลอก จังได้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวสิหาคลิปดีๆมาลงให้เบิ่งอีกครับ สวัสดีครับ